ส้นเท้าแตกหายได้ง่ายๆ กลับมาเรียบเนียนใน สามสิบ นาทีเพียงแค่เราทำทุกวัน สวัสดีค่ะ ใครเจอปัญหานี้แบบพี่ขวดบ้างคะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้มีแค่ สาม อย่างนี้ค่ะ Baby Oil ยาสีฟัน แล้วก็วัสลีนนะคะเริ่มแรกก็ให้เรานำ Baby Oil สอง ช้อนชาค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยวัสลีน อันนี้หลายๆบ้านก็น่าจะมีติดบ้านอยู่แล้ว สอง ช้อนชาเช่นเดียวกันนะคะ และอย่างที่สามค่ะ อย่างที่สามก็จะเป็นยาสีฟัน จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้เราบีบลงไปได้เลย กะปริมาณให้ได้สักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอเรานำส่วนผสมทั้งสามอย่างใส่ลงไปในถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็ให้เรานำช้อนมาแล้วก็ค่อยๆคน ค่อยๆผสมเขานะคะ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลย ในช่วงแรกอาจจะดูว่ามันผสมยากนิดนึงเนาะ แต่ก็ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆผสมเข้าไปเรื่อยๆจนได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ก็ให้เรานำเนื้อครีมที่เราได้ตรงนี้นะคะ ทาลงไปบนส้นเท้าที่แตกหรือว่าใครที่เท้าแห้งกร้านตรงนี้สามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นส้นเท้าใต้ฝ่าเท้าหรือว่าจะเป็นหน้าเท้าหลังเท้าได้หมดเลยนะคะ สูตรนี้จะทำให้เท้าของเรากลับมาชุ่มชื่นเรียบเนียนนั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะเจอปัญหาส้นเท้าแตกแบบนี้ ไม่ว่าจะทาโลชั่นทาครีมยังไงก็ยังไม่หายแห้งกร้านนะคะ ให้ลองใช้สูตรนี้ดูค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเพราะว่าเป็นสิ่งของที่เรามีติดบ้านกันอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราทาจนทั่วบริเวณเท้าที่แห้งกร้านแล้วก็ให้เรานำถุงเท้าค่ะ แล้วเราก็จะใส่ถุงเท้าไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่เรารอเวลา สามสิบ นาทีนี้เราก็สามารถไปเดินกวาดบ้านทำกับข้าวได้หมดนะคะ รอจนครบเวลาก็ให้เราถอดถุงเท้าออกแล้วก็เตรียมน้ำอุ่นๆนะคะ มาหนึ่งกะละมังแบบนี้ค่ะ นำเท้าลงแช่เลยนะ แล้วก็หาหินขัดเท้าค่ะ ค่อยๆขัดเขาเบาๆนะคะ อย่างวันนี้จะเห็นได้เลยนะคะว่าเท้าของเราจะค่อยๆเรียบเนียนขึ้น ถ้าหากว่าเราทำติดต่อกันทุกวันนะคะ ส้นเท้าฝ่าเท้าที่เคยแตกระแหงแห้งกร้านนะคะ ก็จะกลับมานุ่มชุ่มชื่นเรียบเนียนแน่นอนค่ะ คนที่เท้าแตกจะรู้ได้เลยนะคะ เวลาที่เรานอนเนี่ยเท้าจะขูดผ้าห่มดังควักควักน่ารำคาญสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากลองทำกันดูนะคะ